งัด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 
เปิดเพลงว่าตะมุน เอาแตนก็บ่บอกน้องตัวใด
เต้นไปถ่าเราผุนสาวปีโชโชโอ้โอ้อย่าเคาะหัวหลานพอเลิ่นเด้อ
การเชื่อมต่อไม่สำเร็จ
โอ้โอ้ขอพุ่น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 
ได้แล้ว ได้ไป
ฮะ
ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ พี่ชายผมชื่อพี่เดือน แม่ผมก็คือแม่แป้ง พ่อเลินและแม่วอน น้องฟางและน้องเฟิร์นพี่อารมณ์สนิทเหลือเกิน ครอบครัวดาวเคียงเดือนท่าตูมและจังหวัดสุรินทร์ชื่อเสียงดังไกลได้ยิน ถิ่นฐานคนจะสารไทย ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสด
ดีๆเต้นดีๆเออเออ เออเออเออ เออเออโอ้ยอย่าไปเช็คน้องน้องเต้นอยู่อ่ะเต้นดีๆ เนี่ยหนูหยังข้าวเดียวหนึ่ง
ขอบคุณพ่อแม่ FC ที่เอ็นดูพลายดาวนี้ ขอให้บุญหนุนนำชีวิต มีแต่ความเจริญ ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ น่ารักแสนสน
โอ้ย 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 ขว้างกะต่าแล้ว ขว้างตะกร้าแล้ว
กระตาเริ่มสามรอดแล้วเด้อกระตาน่ะ
เออ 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 ฮอน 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 เร็วๆ ฮอน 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 ฮอน
ห่วงกระตาค่ะแมนกระตาใหม่โพดว่าจัน น้องดาวขอกระตา
เย้ ขอบคุณค่ะ
น้องดาวขอกระตาใหม่
ใจสวยใจสวย
ก็เลยจะขว้างทิ้งเลย ดาวขว้างกระต้าเพิ่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีก กำลังได้100 คะแนนเอง
โอ้ เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออโอ้เสียงเพลงมาขึ้นเลยวะ เออเออ
ป้าดวงคะ300 คะแนนค่ะขอบคุณค่ะ พี่จัน100 คะแนนค่ะ ระวังตะกร้าบินสู่หัวล้านตะเลย
ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล
เต้นเต้นเต้นไปห่วงตะน้องอยู่นั่นหวะเต้นเต้นเต้นลูกเต้นเออ
ชื่อดาวมงคล น่ารัก
เอาสิใส่ตูดติ
ใครเห็นต่างชื่นใจ
อ่ะเต้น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 
ใครเห็น
เออเออ
พี่ชายผมชื่อพี่เดือนแม่ผมก็คือแม่แป้งพ่อเลินและแม่วอนน้องฟางและน้องเฟิร์นพี่อารมณ์สนิทเหลือเกินครอบครัวดาวเคียงเดือนท่าตูมและจังหวัดสุรินทร์ชื่อเสียงดังไกลได้ยิน
เลิฟเขาให้เต้นเลิฟ
จะสารไทย
<laughs> เออเออเออเอาเลยเร็วปีปีปี เอาปีมงคลสู้สู้ปีมงคลสู้สู้ บ้านเฮาหน้าน้ำท่วม เออเออเออ
สุดตัวสุดใจ
อีหยังอีหยังคือเฮ็ดจังสัน อุ๊ย นั่งแล้ววันนี้
ดาวดาว
<laughs>
ดาว ผมชื่อ
โอ้ยมุนไอ้ปุ๋ยบัดนี้เอา
ดาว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 
เอา ไปจังใดมาจังใด
น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ
เฟียน้องอยู่บัดนี้โอ้ย
ต่างชื่นใจ
เออ เออเออเฮ็ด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 เออเฮ้ยโอ้ใส่ตูดนะคะเออ เออใส่ตูดโชว์ ไอ้น่ะทางนี้ยำปลาหลดยำปลาหลดเอายำแมงกีซอนเออยำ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 เออเออปลากระแยงยำยำเออ เออ
โอ้ยยำปลารส
โอ้ ปลากระแยงยำหาปลาหลด หาปลาหลดไว้ให้พ่อปิ้ง พวดอะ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  ท่านี้เจ้าได้มาจากใดเจ้าไปเรียนมานำอันพี่บัวตินี่ท่านี่ยำปลาหลดนี่ พุ่นเขาใส่ตูดอยู่พุ่นดาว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 
ผมชื่อดาวมงคล
อ่ะเต้นสวยๆเต้นสวยๆ เฮ้อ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 
ใครเห็นต่างชื่นใจน่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจน่ารักแสนสน
เฮ้ เอาเร็วเร็วเร็วน้องเต้นแล้วเร็วเร็วเร็ว บ่ต้องไปซอยน้องถือดอกตะกร้านั่น เต้นไป หน้าดัง <laughs> เอ้ขอบคุณค่ะ อาจารย์สวยๆก่อนจ้า
นั่งรอคะแนนก่อนนั่งรอคะแนนก่อนน้องดาว
เสียงเอ้ย
นั่งรอคะแนนก่อน
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะใส่เอานอน นอนเจ็บๆนั่งรอคะแนน เอาโชว์โชว์นั่งรอนั่งรอ
มาเด้อค่ะไผสิหยอดตะกร้าให้ลูกชายมาเด้อมาเด้อ ท่านมาขอคะแนน
เย้ เลิฟ เลิฟมาแย่เนาะเคยแอบแบวได้ตี เอาตามสบายเลยเออนั่น เอาเลย หยอกกันละบัดนี้พูดอะ <laughs> แอวเงากับแอวเงาอยู่น้ำกัน
เขาไม่ได้ไม่ยอมกันโอ้ย
ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยแม่พี่เอ้ยพูดลูกชายผู้ขาหันหน้าไปผู้พุ่น หันหลังให้
มันยังคือ เขานั้นระวังไงเขาเตรียมระวังด้านหลังให้ไง
ระวังหลัง
ระวังหลังให้นะ
ก็ยังนอนมาจะถ่ายรูป
อ่ะนอนลงเลย นอนรอเลย
แจบมี
อ่ะนอนลง
โอ้ทากบละผู้ลงคน
อ่ะนอนลงดีๆ
ทากบพี่น้องเอ้ย
ผู้ลงคนกับมุนลวงควงลวงควง
ยืนถ่ายรูปได้นะครับยืนข้างหน้า
นอนทากบละผู้ลงคน
มาเลย